สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมมาสำหรับในคลิปนี้นะครับเฮากาสีมาสรุปเล่าให้เพื่อนๆนะครับเนาะเอานะครับผมยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องนาบุญคนเดิมนะครับผมเราเฉพาะเราอย่างเดียวเท่านั้นเลยนะครับสำหรับในช่องนี้นะครับเอานะครับผมสำหรับใน เราเข้ากาจับให้เพื่อนๆไปเป็นที่คู่ชุดเด่นก็คือคู่นี้นะครับชุดนี้เนาะนะครับในชุดนี้เป็นชุดเด่นนะครับผมก็คือในงวดนี้มันได้เลขหลายตัวนะครับเนาะมันได้แต้มมาถึง5ตัวเลยนะครับเพื่อนเนาะ5ตัวนี่นะครับ5ตัวเอาปากกานะครับ5ตัว5ตัวก็จะเป็น50คู่นะครับเฮาก็จับออกมาแล้วได้31คู่นะครับ31คู่แล้วก็จับอีกนะครับจับไปที่ตัววงสีแดงนะครับวงสีแดง31คู่แล้วก็แต้มสีนะครับแต้มสีส้มๆนี่เนาะนะครับ12คู่นะครับ12คู่นะครับเพื่อนๆเพื่อนก็บอกว่านะครับมันจะมีอีกคู่หนึ่งก็คือ05นะครับ05นะครับมี05นะครับเนาะนะครับสำหรับเลขตัวนี้เนาะในหลัก10นะครับจะมี0นะครับ2ไม่มีมี3นะครับ7มีนะครับ8มีเอาไล่บางอีกก็ได้นะครับเพื่อนๆว่า14คู่ที่จริงมัน12นะครับเขาจำมัน12ก็จะเพิ่มอีกหนึ่งคือ05ก็จะเป็น13นะครับเนาะเพื่อนๆว่า14คู่ได้เวสันว่า14คู่นะครับเราจะไปดู14คู่นี่นะครับเนาะตัวที่ดับนี่นะครับ ดับหลัก10ก็คือเนี่ย526นะครับเนี่ยครับเนาะตัวที่ดับก็คือ526ตัวที่ไม่มีในหลัก10นะครับ526นะครับ526ก็จะมี2นี่ครับ2นี่ นะครับ2นี่ก็ติดนะครับติดตัวนี้นะครับ2นะครับ2นะครับ3ได้นะครับ7นี่ได้นะครับเนาะ8ได้นะครับเนาะ8นี่นะครับตัวนี้เนาะนี่8นี่นะครับ8ได้นะครับ แล้วก็0นะครับ0นี่ได้นะครับมี0นะครับมี0ตัวนี้เนาะ0นี่ได้1มี1นะครับ2ไม่มีนะครับ2ไม่มีแต่ว่า3ตัวนี้นะครับมันไม่ติดวงสีแดงนะครับก็ไม่ได้นะครับเนาะไม่ติดวงสีแดงนะครับแล้วก็5นะครับ5ก็ติดนะครับ5ก็ติดแต้มสีไม่ได้นะครับติดตัวดับเพิ่มตัวนี้นะครับแล้วก็6นะครับ6ก็ติดตัวดับตัวนี้นะครับแล้วก็7นี่ได้นะครับ7ได้8ได้นะครับ05ก็จะมี050นี่ได้นะครับมี051คู่นะครับเนาะก็จะเพิ่มมาอีกคู่หนึ่งก็คือจะเป็น05นะครับ05นะครับ05ก็คือเป็นตัวเพิ่มเข้ามานะครับเนาะ0มาในหลัก10ได้นะครับติดวงสีแดงเนาะนะครับ2นะครับ2ไม่ได้นะครับในหลัก10นะครับ2ไม่ได้นะครับ3ได้นะครับ5ตัวนี้ไม่ติดวงสีแดง7ได้นะครับ8ได้นะครับ0ได้นะครับ2ไม่ได้นะครับแล้วก็5ตัวนี้ก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าติดตัวนี้นะครับ5ไม่ได้9ได้นะครับ9แล้วก็0นะครับ0 0นี่ได้นะครับ0นะครับไม่มี0ในตัวดับ1ก็ไม่มีก็ได้นะครับ1ไม่มีในตัวดับได้นะครับ2ติดนะครับ6ก็ติดนี่นะครับเนาะมันจะเพิ่มมาเป็น13คู่นะครับ13คู่นะครับเพื่อนๆเนาะ13คู่ในตัวนี้นะครับเป็น13เนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้15นะครับเนาะ15คู่นะครับ15คู่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นะครับ15คู่นะครับ15คู่นะครับเพื่อนๆเฮานับบ่ครบเนาะ15คู่เลยนะครับ15คู่ นะครับตัวที่แต้มสีนี่15คู่นะครับ15คู่ในตัวแต้มสีนะครับ15คู่แล้ววันที่นี่นะครับเพื่อนๆเนาะเฮาสีมาจับตัวเด่นนะครับเราจะมาจับตัวเด่นนะครับตัวเด่นก็คือคู่เด่นนะครับคู่เด่นนะครับในงวดนี้จะไปที่คู่ใดนะครับเนาะเดี๋ยวเฮาสีไปที่สูตรที่1และ2นะครับเนาะ1และ2นะครับ สูตรที่1และ2นะครับไปที่สูตรที่1และ2นะครับเนาะ 3 4 5นะครับมีอยู่5สูตรนะครับเราก็จะไปที่1และ2ก่อนนะครับ1และ2สูตรที่1และ2นะครับในสูตรนี้ก็เดินดีนะครับเนาะสูตรที่เดินดีจริงๆนะครับสูตรที่มันมาจริงๆเดินดีมากๆก็คือสูตรที่1นะครับมาทุกงวดนะครับงวดนี้เป็นงวดที่171นะครับผ่านมานะครับเนาะงวดนี้เป็นงวดที่172นะครับเนาะนะครับในสูตรที่1และ2นะครับแต่ว่าสูตรที่เดินดีมากๆก็คือมาทุกงวดจะเป็นสูตรที่1นะครับแต่ว่าในสูตรที่2นี่มีเข้ามีหลุดนะครับมีเข้ามีหลุดแต่ว่ามาตรงๆมาทุกงวดก็คือตัวนี้ในงวดนี้นะครับเพื่อนๆเนาะในงวดนี้นะครับ เข้าประมวลผลออกมานะครับในงวดที่ผ่านมาเนี่ยมันชนกัน3ตัวนะครับ1 2 3นะครับเลข3มาบนล่างนะครับมันชนกันมา3ตัวนะเด่น1 2 3 3มานะครับ3มาเนาะนะครับแล้ววันที่นี่สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเข้ากะประมวลผลออกมาที่เรียบร้อยนะครับนี่นะครับเลข4ตัวท้ายนะครับ2ตัวบนกับ2ตัวล่างเนี่ยนะครับบวกกันเลยนะครับเนาะก็จะ7บวก3เป็น0บวก3ได้3บวก9เป็น2นะครับ2ก็นับไป4ตัวนะครับ2 3 4 5เนี่ย2 3 4 5สำหรับสูตรที่2นะครับเนาะก็แสนหมื่นนะครับเนาะแสนหมื่น7บวก8ก็จะเป็น5บวก1คงที่ก็จะเป็น6นะครับนับไป3ตัวนะครับ6 7 8นะครับในเลขงวดนี้นะครับมันจะไม่ชนนะครับมันจะไม่ชนถ้ามันไม่ชนก็จับคู่นะครับจับคู่เดี๋ยวเขาว่างสูตรนี้ก่อนเนาะ1และ2นะครับ เดี๋ยวเขาสีย้ำลงมา ทางนี้ก่อนนะครับเนาะสูตรที่1นะครับสูตรที่1ได้ไปที่2 3 4 5นะครับ2 3 4แล้วก็5นะครับสูตรที่2ได้6 7แล้วก็8นี่นะครับเนาะ นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับในงวดต่อไปนะครับเดี๋ยวเฮาสีมานะครับไปที่สูตรที่3และ4เดินมาเท่ากันนะครับสูตรที่3และ4เดินมาเท่ากันนะครับ เดินมาเท่ากันในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับตัวชนก็คือ7นี่มานะครับ นะครับตัวชนนี่7นะมานะครับเนาะ7มานะครับ ก็คือ7ตัวนี้จะมาในหลัก10ล่างนะครับ7มาในหลัก10ล่าง นะครับ นี่นะครับเนาะ3ก็มาในหลักหน่วยล่างนะครับแต่ตัวที่ชนมามีตัวเดียวตัวที่ชนก็คือ7นะครับแล้วว่าตัวที่เด่นก็คือตัวนี้นะครับแต่ตัวเด่นนะครับ5 6 8 9มา9ที่จะมาในหลักหน่วยบนนะครับนี่นะครับเขาจับเอา4ตัวนี้ตรงกลางนะครับในงวดนี้นะครับเขาประมวลผลออกมาแล้วนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับเนาะก็บวกกันมาเลย7บวก8เป็น5นะครับ5บวก7ก็จะเป็น2นะครับ2บวก3เป็น5 นะครับ5บวก3เป็น8นะ8บวก3คงที่เป็น1ลบนะครับลบ1ได้0ลบ1ได้9ลบ1ได้8 1 0 9 8นี่สูตรที่3นะครับสูตรที่4นะครับเนาะก็สิได้ออกมาเป็นตัวนี้นะครับเนาะใน ตัวนี้ก็คือจะแสนหมื่นพันนะครับแสน หมื่นพันร้อยนะครับหมื่นพันร้อย8บวก7เป็น5 5บวก8 5บวก3เป็น8 8บวก1เป็น9นับไป4ตัวนะครับเทละแต้มเนาะ9 0 1 2ในเลขวันนี้ก็จะชนกันไปที่3ตัวนะครับ901เดี๋ยวว่างสูตรนี้ก่อนนะครับ ในสูตรที่3และ4นะครับเนาะ1 0 9 8นะครับ สูตรที่4 9 0 1 2นะครับตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนก็คือตัวนี้นะครับ ตัวที่ชนนะครับเนาะก็คือตัวนี้ นะครับ3ตัวนี้นะครับชน3ตัวนะครับ9 0 9 0 1 9 0แล้วก็1ในตำแหน่งที่มาดีนะครับก็คือตัวนี้นะครับตำแหน่งที่มาดีก็คือตัวนี้นะครับก็คือ4ตัวนี้ ครับ4ตัวนี้นะครับ ในอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้มีเลข3ตัวนะครับก็คือ0 9 0 1นะครับ9 0 1นะครับมี0 2ตัวนะ0ที่ชนนะครับเนาะนะครับในส่วนสี่เหลี่ยมแต่ว่าตัวนี้เราจะมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับจับคู่กันเลยนะครับตัวนี้แต่ว่าในแถบนี้นะครับแถบนี้จะชอบมาล่าง ตัวนี้จะชอบมาบนนะครับ เดี๋ยวเรามาจับคู่ตัวนี้ก่อนนะครับว่าตัวไหนจะตรงกับคู่ในเลขเด่นของเรานะครับเนาะเดี๋ยวเราจะไปที่คู่ที่1นะครับคู่ที่1ก็คือ6นะครับ6 2 6 2 2 6 6 2 2 6นะครับไม่ติด นะครับไม่ติดแต้มสีนะครับไม่ติดแต้มสี6 2 2 6นะครับ63นะครับ6336 6336ไม่มีนะครับอยู่ในนี้ไม่มี6336นะครับ6446นะครับ6446ไม่มีอยู่ในนี้นะครับ6446ไม่มีนะครับเนาะต่อไป6556 6556ก็ไม่มีอยู่ในนี้นะครับเนาะนะครับต่อไปนะครับ7227นะครับ7227 7227ก็ไม่มีอยู่ในนี้นะครับไม่มีอยู่ในนี้นะครับต่อไปนะครับ7337 7337ตัวเดิมติดนะครับติด7337ก็คือตัวนี้นะครับเนาะนะครับเพราะฉะนั้นคู่เด่นในคู่ชุดที่1ก็คือ7 3นะครับแล้วก็37นะครับมีตัวกลับด้วยนะครับตัวนี้เนาะ7337ต่อไปนะครับเนาะ7447 7447ไม่มีนะครับไม่มีอยู่ในนี้นะครับไม่มีนะครับต่อไป75นะครับ7557 7557ก็ไม่มีอยู่ในนี้นะครับไม่มีนะครับต่อไปนะครับ8228 8228นะครับมีติดอยู่ในตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็น82นะครับ82ตัวนี้นะครับเนาะก็จะไปที่82นะครับเนาะนะครับ82นะครับ82นะครับคู่เด่นนะครับเนาะ82นะครับแล้วต่อไปนะครับเนาะ8338นะครับ8338 8338ก็ไม่มีอยู่ในนี้นะครับ8338ไม่มี8448นะครับ8448ก็ไม่มีอยู่ในนี้นะครับเนาะนะครับแล้วก็8558 8558นี้จะมีอยู่ในนี้นะครับ8558 8558ตัวนี้นะครับถ้าเป็น58ไม่ติดแต้มสีตัวที่ติดแต้มสีก็คือ85นะครับเพราะฉะนั้นก็จะไปที่85 นะครับในชุดนี้นะครับเนาะก็จะเป็นตัวที่เป็น85แล้วบ้านที่นี่นะครับเนาะในอีกชุดหนึ่งนะครับก็คือชุดนี้นะครับชุดนี้นะครับตัวไหนที่มี0 9 1 1 0 9 9 0 1นะครับ3ตัวนี้นะครับ901เนาะตัวที่เด่นนะครับเนาะ901นะครับ901นะครับ ใน901ตัวนี้นะครับ ถ้าเป็นเลขตัวนี้นะครับเนาะนะครับ ตัวที่นะครับชนมาเนี่ยครับตัวที่ชนนะครับเนาะตัวที่ชนเนี่ย901เนี่ยนะครับ901ตัวที่ชนมานะครับเนาะ ก็คือ3ตัวเข้าเสียวมาเทียบกับสูตรที่6นะสูตรที่6ก็คือตัวนี้นะครับเนาะ7802นะครับ ถ้าเป็น7802นะครับเนาะในตัวนี้7802นะครับในตัวนี้จะชน0นะครับชน0นะครับชน0 <coughs> นะครับเนาะชน0ถ้าชน0นะครับตัวไหนที่มี0นะครับเนาะตัวไหนที่มี0อยู่ในชุดนี้นะครับตัวที่มี0นะครับ ตัวที่มี0จะมีอยู่03 05 07แล้วก็08นะครับตัวที่มี0นะครับ03 05 07 08นะครับเนาะนะครับ ก็จะไปที่ตัวนี้นะครับเนาะ03นะครับ05นะครับ07 08นะครับนี่คือตัวที่ติด0นะครับอยู่ในนี้เป็นเลขเด่นเลยนะครับนะเป็นเลขเด่นนะครับเนาะแต่ว่าในเลขตัวนี้นะครับ ถ้ามันจะเบิ้ลนะครับเนาะมันก็จะเบิ้ลไปที่นะครับ ถ้าเบิ้ลนะครับเนาะถ้าเบิ้ลก็00นะครับ00นี่นะครับแต่ว่า0ตัวนี้นะครับเนาะ ก็จะไม่ติดอยู่ใน วงสีแดงเพราะว่าหลักหน่วยนะครับหลักหน่วยนี่จะไม่มีศูนย์นะครับหลักหน่วยไม่มีศูนย์นะครับ หลักหน่วยไม่มีศูนย์นะครับเนาะนี่คือตัวเด่นนะครับเนาะหลักหน่วยไม่มีศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยไม่ติดวงสีแดงนะครับในศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ตัวที่เป็นตัวนี้นะครับเนาะนี่นะครับตัวนี้แล้ววันที่นี่นะครับเนาะถ้าเลขตัวนี้มันชนนะครับเนาะตัวนี้ชนศูนย์นะครับ0 0แล้วก็ชนไปสูตรที่6ก็0ไปเบื้องสูตรที่5นะครับสูตรที่5นะครับไปที่สูตรที่5นะครับสูตรที่5นี้นะครับเนาะในงวดที่ผ่านมานี้นะครับในงวดที่ผ่านมานี้ก็คือตัวนี้นะครับ นะครับได้ไปที่2 3 4เลขออกไปที่3 3 9แล้วก็7 3นะครับเลข3ตัวนี้นะครับมาบนล่างเลยนะในสูตรที่5นะครับมาบนล่าง นะครับ นี่คือเลข3นะครับ เด่น3ตัวในงวดนี้นะครับเลขออกไปที่7 8 7นะครับ3 3 9นะครับก็เอาแสนหมื่นพันนะแสนหมื่นพันนะครับบวกกันเนาะนะครับ5บวก7ก็จะได้2นะครับ5บวก7ได้2นี่ครับ7บวก8เป็น5 5บวก7เป็น2ได้ตัวเดิมนะครับ2นะครับ3แล้วก็4ถ้า2 3 4ตัวนี้นะครับเนาะนะครับ2 3 4ตัวนี้เอามาเทียบนะครับเนาะ2 3 4นะครับในตัวเด่นถ้า2 3 4นะครับเนาะในตัวนี้นะครับในสูตรที่5ได้ไปที่2 3 4ได้ตัวเดิมนะครับถ้าเป็น2 3 4นะครับอยู่ในนี้ถ้าจะ เอามาเทียบนะครับมันจะติด3ตัวเลยนะครับ2 3 4ก็คือจะมาชนสูตรที่1นะครับทั้ง3ตัวเลย2 3แล้วก็4นะครับก็จะเป็น2 3 4นะครับถ้า2 3 4นะครับอยู่ในนี้นะครับเนาะ นะครับถ้าเด่น0นะครับเนาะเด่น0ก็จะมีอยู่ชุดเดียวนะครับที่ติด0ก็คือ0 3นะครับ0 3นะครับเนาะตัวที่เด่นนะครับก็คือ0 3นะครับ ถ้าเป็น0 3นะครับเนาะถ้าเป็น0 3ถ้าเป็นเลข3ตัวนะครับเนาะถ้าเป็นเลข3ตัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับ7337นะครับเดี๋ยวเราจะวาง3ตัวนะครับ7337นะครับ7 3นะครับแล้วก็03นะครับ03นะครับแล้วก็37 03นะครับนี่คือบนล่างนะครับเนาะอันนี้คู่บนคู่ล่างนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ8 8 2กับ85นะครับ8 2 8 2 0 3แล้วก็85 03นะครับถ้าจะเป็น3ตัวบนก็จะเป็นตัวนี้นะครับ3ตัวบนนะครับมี3ตัวบนนะครับ3ตัวบนจะมี303นะครับแล้วก็703แล้วก็203แล้วก็503นี่คือ3ตัวบนนะครับนี่นะครับเนาะ ก็จะเป็นคู่บนกับคู่ล่างตัวนี้จะเป็นคู่ล่างตัวนี้เป็นคู่บนนะครับคู่ล่างและคู่บนนะครับนี่นะครับเนาะจะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเลขในชุดนี้ก็จะลุ้นบนล่างในงวดนี้นะครับสำหรับในตัวนี้เนาะนะครับเราก็จับออกมาเพื่อนๆที่เรียบร้อยนะครับทั้งหมด15คู่ตัวที่แต้มสีนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 15คู่นะครับนี่นะครับนี่คือชุดเด่นนะครับนะนี่คือชุดเด่นนะครับตัวที่เป็นนะครับ ตัวที่เป็นตัวที่เฮ้า เป็นคู่2ตัวนะครับเป็นคู่2ตัว นะครับคู่2ตัวก็จะเป็นตัวนี้ นะครับ นี่ครับคู่2ตัว นะครับตัวนี้อันนี้คู่2ตัวนะครับ เข้าคาดว่าเลขจะแยกออกเป็น2อย่าง นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนะครับน่าจะเป็นล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นล่าง นะครับตัวนี้จะเป็นบน นะครับ นี่นะครับเนาะ นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะ นะครับตัวนี้จะเป็นบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล่างเนาะ นะครับ เพราะว่ามันเคยมาแบบนี้นะมันจะเคยมาเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็คือคู่2ตัวบนและ2ตัวล่างแต่ว่าอย่างไรก็ดีเราก็จับรวมบนล่างนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8คู่นะครับ8คู่อยู่ในนี้นะครับ8คู่นะครับตัวที่เด่นนะครับบนล่าง ล่างบนบนล่างเนาะนะครับตัว3ตัว4ตัวก็จะเป็นตัวนี้นะครับชุด3ตัวบนนะครับ303 703 203 503นะครับผมเอานะครับผมเฮากาสรุปให้เพื่อนเป็นที่เรียบร้อยตัวนี้นะครับในชุดเด่นไปที่15คู่นะครับไปที่15คู่นะครับเนาะแล้วก็ชุดเด่นตัวนี้ก็จะไปที่18คู่ไปที่8คู่นะครับ8คู่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับเนาะแล้วก็ในชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นชุด15คู่แล้วก็23คู่ นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23คู่นะครับ23คู่ในวงสีแดงนะครับเนาะเอานะครับผมเอาสรุปให้เพื่อนๆเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัววิ่งนะครับนะสำหรับตัววิ่งนะครับในงวดนี้ก็จะให้วิ่ง0บนล่างนะครับเนาะ วิ่ง0นะครับ วิ่ง0นะครับเนาะในงวดนี้ วิ่ง0 0ชนนะครับนะ0ชนมาตัวนี้นะครับชนในกรอบสี่เหลี่ยมด้วยนะครับแล้วก็ไปชน6ตัวนี้ด้วยก็คือ0ตัวนี้นะครับก็0เด่น0วิ่ง0นะครับ นะครับ นะครับเนาะนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ชนนะครับตัวนี้ชนมานะครับนี่ชนมาตัวนี้นะครับก็จะเป็น3ตัวชน0ชน0แล้วก็ชน0ตัวนี้นะครับแต่ว่าตัวนี้นะครับ สูตร5ก็จะไปชนสูตรที่1สูตรที่1นี่มาทุกงวดนะมาทุกงวดนี่นะครับเลข4ตัวนี้นะครับ แต่ว่าในตัวนี้นะครับมันก็จะชน2นะครับ มันชน2นะครับแต่2มันไม่ได้อยู่ในโควต้า0 089นะครับ890นะครับเนาะเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้นะครับจับคู่มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับคู่ที่อยู่ในนี่ของเฮานะครับเนาะอยู่ในตัวนี้นะครับอยู่ในชุดใหญ่นี้ก็จะเป็น ตัวเดิมนะครับก็คือเป็น7337ตัวนี้นะครับ7337ตัวนี้นะครับนะครับเอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เสียเพียงสำเนียงกับที่ร้านเพื่อนไปเลยนะครับเนาะในคู่ชุดเฮากับจับออกมาเพื่อนเป็นที่เรียบร้อยนะครับไปที่คู่ชุดนี้เลยนะครับเนาะเอานะครับเพื่อนๆแคปหน้าจอนะครับเนาะนะครับ แล้วก็ชุดเด่นนะครับเนาะชุดเด่นก็จะมาแถวล่างนี้นะครับเนาะนี่นะครับชุดนี้ นะครับเป็นชุดนี้นะครับชุดเด่น นะครับ ตัวนี้เลยนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้แล้วก็ชุด3ตัวนะครับชุด2ตัวแล้วก็ชุด3ตัวนะครับ เอานะครับผมสำหรับในคลิปนี้เสียเพียงสำนีล้านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ